สวัสดีค่ะ เปลวนะคะ วันนี้เปลวอยู่นอกสถานที่นะคะเปลวอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ วันนี้จะชวนมาออกกำลังกายเพื่อสลายเซลลูไลท์นะคะ ทั้งที่ต้นขาด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ช่วงสะโพกด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีทั้งท่ายืนและท่าที่อยู่บนพื้นนะคะ รวมกัน วันนี้หนักนิดนึงนะคะอาจเล่นไปแล้วพรุ่งนี้อาจจะปวดขา แต่ว่ารับรองว่าถ้าเล่นบ่อยๆ เซลลูไลท์หายแน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ เป็นท่า เราจะเล่นที่ท่า Create Squat หรือว่า พาย Squat กันก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงคลื่นกันหรือเปล่านะ ลงไปอย่างนี้นะคะ เราจะเล่นท่านี้ 15 ทีนะคะ 1 2 ตัวลงไปตรงๆไม่แอ่นนะ ตัวลงไปอย่างนี้นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 ลงไปให้สุดนะคะ 10 11 ให้ขาขนานกับพื้นเลย 12 13 อีก 2 ที่ 14 15 ที่นี้ค้างไว้นะคะ แล้วก็ให้ดูใกล้ๆนะ ขา ยกนะคะยก เขาเรียกว่าอะไรอะปลายเท้านะคะ ยกส้นเท้าขึ้นแล้วก็เขย่งปลายเท้า ขาข้างหนึ่งไว้นะคะ อีกขาข้างหนึ่งแตะพื้นเหมือนเดิมนะ แล้วทำท่าเดิม 1 2 3 4 5 เบิร์นไหม6 ปวดเลยใช่ไหมล่ะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โหขาสั่นเลยค่ะ ทีนี้เหมือนเดิมมาเขย่งขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ขาข้างนี้วางเต็มนะ แล้วขาข้างนี้เขย่งนะคะ เหมือนเดิม 15 ครั้งนะคะ เริ่มนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใกล้แล้ว 12 ทนทนสู้ๆ 13 14 15 อ่ะ ไปเช็คขากันนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะเขย่งทั้งสองเท้าพร้อมกันนะคะ เขย่งปลายเท้าทั้งสองข้างพร้อมกัน ท่าเดิมนะแต่ว่าท่านี้พอเราเขย่งทั้งสองขาเราจะต้องมีการทรงตัวเข้ามาด้วยพยายามมองไปโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ1 2 3โอ้โห burn มาก4 5อีก10 10 9 8 7โอ้โห6ปวดมาก5 4 3 2 1ค้างไว้1 2 3 4 5ห้ามถ้าเมื่อกี้ถ้าใครขี้โกงไม่เอานะขาต้องเขย่งตลอดเวลานะคะ ทีนี้ท่าต่อไปนะคะเราจะเน้น ด้านข้างของขาแล้วก็ด้านข้างสะโพกนะคะเตะขาไปตรงๆอย่างเงี้ยนะคะ15 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยากให้เห็นทะเลจังเลย1 2 3 4 5อยากให้เห็นทะเลแต่ว่ามันย้อนแสงก็เลยถ่ายไม่ได้นะคะทีนี้ยังอยู่ที่ขาข้างเดิมนะคะ ยื่นขาไปข้างหลังนะคะ จะให้ดูข้างๆนะจะให้ดูข้างๆข้างหลังแล้วก็งอเข้าอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าท่า hamstring curl นะคะท่านี้อีก15 ทีนะคะเริ่มนะ1 2 3 4ทรงตัวดีๆนะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ยังอยู่ที่ขาข้างเดิมทีนี้ยกขาขึ้นนะคะ ยกแบบนี้นะ แล้วก็เตะขึ้นไปไม่ใช่เตะยกขึ้นนะคะ ให้ดูข้างๆข้างหน้าดีกว่าเริ่มนะ55 ทีเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใกล้แล้ว13 14 15ค้างไว้1 2 3 4 5ยิ้มไว้เปลวเมื่อยมากแต่ยังยิ้มอยู่นะคะอ่ะทีนี้ เรากลับมาทำทั้ง3ท่ากับขาข้างนี้บ้างนะคะเริ่มจาก side leg raise นะคะ1แขม่วหน้าท้องไว้2 3เตะให้ได้สูงที่สุดนะ4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15ทีนี้มาท่า hamstring curl เหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ยปวดสุดๆปวดไปด้วยกันนะคะขาจะได้สวยไปด้วยกันทีนี้มาท่า ยกสะโพกนะคะ เหมือนเดิมนะอย่างนี้นะ ขนานกันนะคะ หน้าขากับช่วงเอวขนานกันแล้วก็ยกขึ้น15ครั้งนะคะ เริ่มนะ1 2 3ท่านี้จะรู้สึกที่เอวด้วยนะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เยี่ยมมากครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้างขา ต่อไปเป็นท่า curtsy นะคะเราจะเล่นทีละข้างข้างละ15ครั้งเหมือนเดิมนะ curtsy ก็คือเอาเท้า เฉียงไปข้างหลังประมาณ45องศาแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มที่ขาซ้ายก่อนจะซ้ายหรือขวาก่อนไม่เป็นไรได้หมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ครั้งสุดท้าย 15 ครั้งไว้ ค้างไว้แล้วก็โพส 1 2 3 4 5 6 7 โอ้ย 8 9 10 โอ้ยเมื่อยมาก มาขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ไม่เมื่อยไม่ได้ผลอย่างที่เคยบอกนะ ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่รู้สึกอ่ะไม่ได้ผลหรอก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วอีก5ทีเอง 5 4 3 2 กั้นใจไว้โพส 10 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ เช็คขากันนิดนึงนะคะ เรายังไม่จบนะคะเราจะมาเล่นบนพื้นนะทีนี้นะ คุกเข่านะคะ เราจะเล่นทีละข้างนะคะ ท่าแรกนะ อย่างนี้นะคะแล้วก็เตะขึ้นไป15 ครั้งเหมือนเดิมนะ เตะไปให้สุดเกร็งปลายเท้าไว้ด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เกร็งก้นไว้ด้วยนะ 8 9 10 5 4 3 2 1ค้างไว้แล้วก็หมุนนะคะ direction ละ15 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 เก่งไปเท้านะ 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็หมุนไปอีกข้างหนึ่ง 1 2 หมุนไปวงฝั่งตรงข้ามกับที่เราทำนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ทีนี้ยังไม่เสร็จนะคะขาข้างเดิมนะ ถ้า ไฟไฮแดรนต์นะคะยกขึ้นอย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 ยกให้ได้สูงที่สุด 8 9 10 11 12 13 14 15 ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยังอยู่ที่ขาข้างเดิมนะคะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วทนหน่อยเอาขาเบี่ยงมาข้างๆนะข้างๆแล้วก็ยกขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ้อเยี่ยมมากค่ะ ยังไปไหนไม่ได้ต้องทำกับขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ท่าเดิมเลยเซตเดิมนะคะทำกับขาอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค้างไว้แล้วก็หมุนนะ ข้างละด้านละ15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หมุนอีกด้านหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก5ที5 4 3 2 1ทีนี้ไฟไฮแดรนต์นะคะเหมือนเดิมนะให้พักแป๊บหนึ่งนะ ยกขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ครั้งสุดท้าย15ยังไม่จบค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8ขาสั่น9 10ทีนี้ เหยียดขาไปข้างๆลำตัวนะคะเหมือนเดิมเราจะยกขาขึ้นข้างๆลำตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก5 5 4 3 2 1เย้ เยี่ยมมากนะคะที่บ้านแต่ ยังไม่จบค่ะ เราจะมา burn out กันรอบสุดท้ายนะคะ เป็นท่า burn out นะท่านี้ท่า ให้เมื่อยกันไปตายกันไปข้างหนึ่งนะคะกับท่า jump squat นะอีก15ครั้งสุดท้ายเท่านั้นแล้วเรา จะเสร็จแล้ว เริ่มนะคะ1 2 3 4 5เวลาลงเบาๆนะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค้างไว้1 2 3 4 5 6ลงต่ำนะ7 8 9 10เย้ เช็คขาเช็คขาเช็คขา นะคะ อย่าลืม ยืดเหยียดกันนิดนึงนะคะ ถ้ามือแตะพื้นได้แตะเลยนะ ถ้าแตะไม่ได้ก็แตะที่ข้อเท้าก็ได้นะคะ ตรงนี้จะช่วยยืด ต้นขาด้านในนะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ปลายเท้าเอียงไปนะ ถ้ามือแตะพื้นได้แตะเลย ท่านี้ยืดต้นขาด้านในได้ดีมาก เยี่ยมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ท่า ลดเซลลูไลท์ต้นขาและสะโพกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้ามีคอมเมนต์หรืออยากให้ทำวิดีโออะไร สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ